พรุ่งนี้ก็รี season guild แล้วนะครับ ก็เรามาดูครับว่า season นี้เราจะได้อะไรบ้างครับสำหรับ guild Holy Light นะครับ ก็จะได้ กล่องสุ่ม 86 การันตี 86% ของ skill Jade นะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะได้อะไร อันนี้เป็นตัวของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งตัวเพื่อนผมก็ยังไม่ได้บริจาคกิลนะครับสำหรับการบริจาคกิลก็ดูง่ายๆครับ กด L ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดู guild mission ครับ มาดูว่าในกระเป๋าเราอ่ะ ในช่อง quest อ่ะ เราบริจาคอะไรได้บ้างครับ quest เรามีอะไรบ้าง โอเคเราบริจาคกันดีกว่า สำหรับการบริจาคนะครับกิลก็ถ้าเกิดว่าเรา ลง punitive นะครับ ก็คือบริจาคให้ได้ 500 เหรียญหรือ 5,000 แต้มนะครับ เหรียญหนึ่งก็ประมาณ 100 แต้มเอ้ยไม่ใช่ 100 แต้มดิ เหรียญหนึ่งก็ 10 แต้มนะครับ ก็ 500 เหรียญนะครับ ก็ 5,000 แต้มพอดี แล้วก็เราไปลง punitive นะครับ เราจะได้หรือ Conquest นะครับ เราจะได้ damage ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลงให้ดูนะครับ สำหรับกิลที่สามารถลง Conquest ได้นะครับ หรือว่า Punitive ได้ก็คือต้องเป็นกิลที่อยู่ในอันดับ 1 ถึง 500 นะครับ ถ้าเกิด กิล ที่ไอ้ rank สูงกว่านี้จะไม่สามารถลงได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงไหนแป๊บนะ ตรง season reward นะครับ นี่ครับ Conquest ก็คือระดับกอบลินนะครับถึงจะลงได้ก็คือระดับ 1 500 นะครับ ก็คือถ้าติดใน500 เนี่ย เราลง Conquest ได้แน่นอนครับซื้อ quest มาลงได้แน่นอน แล้วก็ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าจะไปบริจาค แต้มกิลนะครับเดี๋ยว แป๊บอยู่ไหน วิธีการบริจาคแต้มกิลนะครับ เราก็ดูว่า ไอตัวละครพวกเนี้ย มันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ตัวนี้คาดาล็อกโลตัสมาคาดาล็อกดีกว่า วิธีการดูนะครับว่าตัวไหนสามารถบริจาค แต้มกิลได้บ้างครับ ก็คือตัวสีเขียวนะครับนี่เห็นไหมที่เป็นตัวสีเขียวเนี่ยเราก็มาดูว่า ตัวไหนให้แต้มเท่าไหร่ครับ คนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ ก็ไปอ่านกฎกิลกันดีๆนะครับ ว่ากิลนั้นให้บริจาคเท่าไหร่นะครับ บางทีเราบริจาคจนเต็มหลอดจนคนอื่นในกิลไม่ได้บริจาคด้วยนี้ ก็ต้องดูนะครับว่า คนในกิลมีเยอะไหมหรือว่าถ้าเป็นกิลของตัวเองนี่ก็คือไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ถ้าเป็นกิลที่แบบไปอยู่กับเขาก็คือเราต้องอ่านกฎนะครับสำหรับกิล Holy Light นี่ก็
Welcome.
ถ้าเป็น member ครับก็สามารถบริจาคได้แค่ 5 ครั้ง ไม่ใช่ 5 ครั้งนี่ 5 คลิกนี่คือ 5 คลิกครับสำหรับ 5 คลิก แต่ถ้าเกิดว่าเต็มหลอดไปแล้วก็สามารถบริจาคได้เต็มที่ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วก็พวกอาหารหรือว่า พวกของฟาร์มนะครับ หรือเกษตรพวกของที่ ปลูกได้อะไรได้ก็คือบริจาคได้ไม่จำกัดครับ แต่อันนี้มาเต็มหลอดไปละผมก็บริจาค รัวๆไปเลย
Welcome.
คือหลังจากเต็มหลอดก็คือเราบริจาคได้เต็มที่ครับ ก็ไม่สนจำนวนละ แต่ถ้ายังไม่เต็มหลอดก็คือจำกัดที่5กับ10นะครับ5นี่ก็คือ member 10นี่ก็คือ senior นะครับ โอเคแล้วก็วิธีการบริจาคก็มาตรงนี้แล้วก็บริจาคไป500นะครับ ไปที่500เหรียญ โอเคเรียบร้อยก็คือนี่ครับครบจะบริจาคมากกว่านี้ก็ได้นะครับการที่เราบริจาคมากขึ้นอันดับกิลเราก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับก็คือจาก กิลที่อันดับที่500-600อาจจะลดเหลือประมาณ100ยิ่งบริจาคเยอะอันดับกิลก็ยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นใครอยากได้กิลใครอยากลง Conquest ก็บริจาคกันเยอะๆนะครับ ต่อไปก็จะพาไปลง Punitive นะครับ Punitive เนี่ย ต้องซื้อบัตรก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปซื้อบัตร ครับที่ นี่ ตั้ง NPC board ครับ
무슨 문제라도 있으신가요?
ที่ Conquest Shop นะครับแล้วก็ Entry Ticket นี่ครับซื้อครับ1ใบ1วันสามารถซื้อได้แค่ใบเดียวนะครับก็คือ วันหนึ่ง ลงได้แค่รอบเดียวนะครับ ส่วนการลง Punitive หรือ Conquest เนี่ยเราจะไปเป็นตี้8คนก็ได้นะครับหรือว่าจะไปคนเดียวก็ได้ แล้วก็ชั้นที่ให้ลงก็จะเป็นชั้น11นะครับ เป็นเนี่ยชั้น11นะครับมีแค่นี้ครับ มีชั้นเดียว การลง Conquest หรือ Punitive ก็ไม่ต้องคิดเลยมากครับตีอย่างเดียวครับ ตีบอสอย่างเดียว ตีให้ damage ขึ้นตียังไงก็ได้ให้ damage ขึ้นเยอะๆ มีเวลาให้ประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับ2หรือ3นาทีนะผมจำไม่ได้ละ แล้วก็บอสจะสุ่มเลือดออกมามีเวลา3นาทีครับ บอสก็จะสุ่มเลือดออกมานะครับว่า เลือดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บางทีก็ 80% บางทีก็ 100% แล้วแต่นะ นี้เลือด 60% ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผม combo แปลกๆหรือว่าไอ้นี่เล่นลาเว่นไม่เป็นหรือเปล่าคือผมไม่เล่นไม่เป็นนะครับอันนี้เพื่อนฝากเอามาลง Conquest นะครับ เพราะพรุ่งนี้มันจะรีแล้ว โอ้ยอีเหี้ย มี skill ไหนก็กดไปครับกดไปมั่วๆไป ตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย ถ้าตายก็คือจบนะครับ ถ้าตายก็คือถ้าลงคนเดียวตายก็คือเป็นผี แล้วก็จบดันเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเป็นตี้เราตายเราก็จะเป็นผีรออยู่นั่นแหละจนกว่าเพื่อนจะตายหมดครับหรือว่าเวลาหมดครับ โอ้นั่นไง แตกนะครับ เดซินไม่จ่ายด้วย นี่ครับก็จะขึ้น damage ขึ้นมาถ้าเกิดพิตี้8คนก็จะขึ้น damage รัวลงมาเลยครับเรียงลงมาเลย ก็แค่นี้นะครับนี่คือการลง Conquest เสร็จละพรุ่งนี้ก็รอรับของ ในบอร์ดตามนี้นะครับยิ่งเราทำ damage เยอะ หลอดก็ยิ่งขึ้นเยอะนะครับยิ่งหลอดขึ้นเยอะเราก็จะได้รับรางวัลในซีซั่นนั้นเยอะ อันนี้คนในกิลด์ครับ damage ที่เขาทำกัน ก็ทำก็คือจะเอาอันดับ1ถึง50ครับจะนับ damage อันดับ1ถึง50นะครับ ถึง50แต่ว่ารางวัลน่ะจะได้กันทุกคนนะครับทุกคนที่ได้ลงนี่ครับแล้วก็คนนี้ก็คือได้กันทุกคนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลง Conquest แล้วก็เรื่อง กิลที่สามารถลง Conquest ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเปิดไอ้นี่กันครับเราจะมาเปิดว่า เราจะได้พาลิตกิลอะไรบ้างเพจ 86% เนี่ยเราจะได้อะไร skill อะไรนะครับอ่ะวันนี้มีแค่นี้ครับ
The next day.
หลังจากเมื่อวานเราไปลง Conquest หรือว่า Punitive แล้วก็บริจาคแต้มกิลถึงนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลตามในรูปเลยนะครับในจดหมายเลยเพราะว่าหลังจากซีซั่นอ่ะมันก็จะส่งมาทางจดหมายนะครับเราก็ไปกดรับ ซึ่งซีซั่นนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ ผมเกลือครับ แล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือ เสียงจากคลิปแรกโคตรบูบี้เลยผมไปกด เข้าโหมดไมค์ cancel noise cancelling อ่ะ ที่ลดเสียงรบกวนอ่ะเสียงแม่งก็เลยบูบี้ไปหมดนี่ก็มาพากทีหลังนะครับ ก็ไม่ต้องดูเลยมากครับ ผม spoil ให้เลยแล้วกันเกลือทุกซีซั่นครับแล้วก็เพจ 86% ที่เอาออกมาก็คือเป็นดีมซึ่งผมไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใช้กับมันเลยซึ่งก็ไปย่อยครับส่วน ทาริส Conquest หรือว่าทาริส Punitive ครับก็เกลือเหมือนเดิมครับบวกลบอะไรที่จำเป็นทั้งนั้นเลย โคตรห่วยแตกอ่ะซีซั่นนี้ก็จะเกลือประมาณเท่านี้นะครับ มาเกลือให้ดูกันเฉยๆส่วนเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับว่าทำอันนี้ไม่เป็น quest นี้ทำยังไงเอ้ยผมผ่านไอ้ quest นั้นไม่ได้ รบกวน คลิกไปในเพจนะครับแล้วก็ inbox ไปในเพจดีกว่าแล้วก็แคปรูปหรือว่าปัญหาที่เกิดส่งมาในเพจในช่องข้อความดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีการที่เรามาคอมเมนต์ใน YouTube บางทีผมก็ตอบไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันไม่เห็นภาพ ยังไงก็รบกวน คอมเมนต์ใน Facebook อ้าวไม่ใช่ดิคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็ส่งไปในเพจอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ